ถึงแล้วนะครับ สนามฉลามชลชลบุรี ก็เขาก็กำลังจัดเตรียมกล้องกันอยู่ อาร์มก็ไปซื้อเสื้อ เดี๋ยวไปโชว์ วันนี้เข้าฟรีนะครับ เดี๋ยวไม่อยากขึ้นเยอะเกรงใจแอบเข้ามาเหมือนกันอีกแล้ว ได้ยินไหมครับเนี่ย สนามเหมือนสนามกีฬากลางประจำจังหวัด แล้วก็มีลู่วิ่งด้วยนะ แล้วก็มีฝั่งสระว่ายน้ำ หรือถ้าเขาไล่ก็ขอโทษเขาแล้วกัน วิวดีมากครับ ข้างล่างเขากำลังคุยกันเสียงดังนิดนึง เดี๋ยว ก็คือวันนี้มันนัดสุดท้ายของทุกที่เนาะของไทยลีก ก็วันนี้มาเป็นกำลังใจของฉลามชลนะครับ ชลบุรีนะครับ ที่ชลบุรี UTA Stadium วันนี้ฝั่งทีมเหย้านะครับ เจ้าบ้านใส่เสื้อเหย้าทุกปีเข้าชมฟรีไม่มีซื้อบัตร นอกจากฝั่งทีมเยือนฝั่งนู้นนะครับ ที่จะต้องซื้อบัตร ตอนนี้ซื้อบัตรที่เซเว่นไทยทิคเก็ตเมเจอร์อะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าเต็มสนามสวยเหมือนกัน ก็อย่างที่บอกวันนี้มีหลายคู่นะครับ มีท่าเรือนะครับ มีที่เตะในบ้านนะก็มีทรูแบงคอกใช่ป่ะแบงคอกยูไนเต็ดก็อาร์มตั้งใจมาที่นี่เนาะเพราะว่าเคยทำงานอยู่ศรีราชาด้วย ช่วงนั้นก็ไม่ได้มีเวลามาดูแต่ก็เชียร์แหละ <laughs> เป็นอีกทีมที่เชียร์ ก็เหมือนมันเป็นสนามกีฬากลางจังหวัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ค่อนข้างแบบ ก็สวยดีแหละแล้วว่ามันก็เข้ายากอยู่ที่จอดรถตอนเย็นคนน่าจะเยอะมาถึงก็รีบไปซื้อเสื้อ ซื้อกระบอกน้ำแล้วก็เขายังไม่เปิดสนามไม่เข้าแต่ว่าเขาเตรียมถ่ายทอดไงก็มีช่องเปิดก็เลยเดินเข้ามาเขาไม่ไล่เหมือนเดิมก็เลยถ่ายให้ดูนะส่วนตัวช็อปเดี๋ยวเดินมาให้ดูตัวช็อปเนาะแดดร้อนมาก คนมาซื้อเสื้อเยอะเหมือนกันเสื้อหมดเพียบเลยนะครับช็อปก็โอเคสวยดีแต่เล็กกว่าราชบุรีหน่อยแต่ช็อปก็ดูเป็นช็อปอ่ะให้ดูเสื้อแล้วเดี๋ยวเข้าไปถ่ายข้างในให้ คนเยอะเหมือนกันเพราะว่า มันไม่มีบัตรต้องมีเสื้อเท่านั้น มาถึงสนามแล้ว มาถึงก่อนเวลาเนี่ยมันเตะ6 โมง มาประมาณ 4 โมงครึ่งมาเดินถ่ายสนาม ตรงนี้มันเป็นส่วนของ เหมือนกับสวนสาธารณะด้านหลังนะครับ ก็ตอนที่มาขับ หาทางเรื่อยๆนะเนี่ยตรงนั้นอะไรนะ องค์การบริหาร จังหวัด ไปดูทางนี้แล้วกัน มันก็เป็นสนามแบดแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำด้วยนะ มาใส่เสื้อชนเข้าฟรี <laughs> เดี๋ยวพาเดินดูก็ได้ที่จอดรถนะครับ จริงๆก็ไม่รู้แต่ว่าด้านนอกคนจอดเต็มเลย สระว่ายน้ำใช่มันเป็น เรียกว่าสวนสาธารณะของจังหวัดนะองค์การ บริหารส่วนจังหวัด ชลบุรี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งล็อกไม่มี ไม้อะไรเลยวันนี้ ก็นี่เขามานั่งดูซ้อมว่ายน้ำกันมั้ง เด็กที่แบบเรียนว่ายน้ำหรืออะไรเนี่ย สนามชลครับ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นสวนสาธารณะด้วยครับก็มาจอด ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมคนเขาจอดกันข้างนอก ดูที่จอดรถมันจะน้อยๆนะ ตรงที่อาร์มเข้ากลางวันที่มันเป็น อะไรอะ ให้เขาไปก่อน ที่มันเป็นซื้อ เสื้อเนอะ มัน ห้ามเข้าแล้ว เพราะ VIP แถวนั้นได้เป็นจอดตั๋วฟรีกับ ผู้อุปการะคุณ <laughs> นี่ก็เป็นสวนสาธารณะนะครับ ดีนะ บรรยากาศดี ก็มีคนเขามานั่งรอกันแล้ว เดี๋ยว เดินดูรอบๆแล้วกัน วันนี้คงไม่ถ่าย ตอน เตะเยอะเท่าไหร่เนอะ ให้ดูเห็นตอนจบน่าจะมีกล่าว ปิด อะไรประมาณเนี้ย ของประธานสโมสรอะไรสักอย่างนะ เพราะว่า มันตกชั้นแล้ว คนมานั่งรอกันเยอะ แล้วก็มีคนวิ่ง เดี๋ยวไปหาของกินดีกว่า <laughs> อามกลับมาเอารถ <laughs> ไม่ใช่กลับมาเอา หมวกที่รถนะครับ ก็เลยเดินมาทางนี้เลยแล้วกัน ตรงที่เมื่อกลางวันไม่ได้เดินมา มีสนามแบด มีสนามบาส มีของกินแล้ว แล้วก็มีคนขึ้นไปรอข้างบนแล้ว ทางต้องนั่งรอไม่งั้นเดี๋ยวมันจะร้อน โอ้โห เต็มเลย ตรงนี้ ขายแบบในช็อปนะเนี่ย อันนี้เช่า ของกินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะหรือว่าเดินมาตามทาง หลบจากตรงคนเยอะๆมาแล้วนะครับ เกรงใจเขา ไม่ว่าหรอก ก็ เตะ6 โมงนะนี่ 4 โมงครึ่งกว่าจะ5 โมง แดดมันก็ยังร้อนอยู่ ก็มานั่งรอหากัน ก็มีคนเริ่มเห็นนี่คือจับจองที่นั่งกันละ นี่เริ่มจะย้อนแสงจะมืดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เมื่อกี้ตรงนี้ที่เดินมาตั้งแต่ตอนที่ซื้อ เสื้อเนาะ จริงๆเสื้ออ่ำซื้อไซส์ M มานะ เหมือนจะฟิตอก38มันก็พอดีแหละ แต่ถ้าเกิดตอนแบบ แน่นๆนี่แบบ ไม่ได้กินข้าวเนี่ย ถ้ากินข้าวมานี่แน่นเลยนะ ก็ต้อง L ว่ะ แต่ไม่เป็นไร แต่ได้อยู่ เริ่มคลึกครื้นแล้ว ตรงนี้ที่อามจอดซื้อของซื้อเสื้อนะ มันเป็นสวนสาธารณะจริงๆแหละ แล้วก็มีคนมาวิ่งด้วย ดูกฎก่อน ห้ามขวด แต่แก้วฉลามเข้าได้ อ๋อ อันนี้ฝั่ง ทีมเยือนเนี่ยเนาะ ที่ซื้อบัตรจากเซเว่น รู้สึกสนามนี้ต้องซื้อบัตรจากเซเว่นอย่างเดียวนะครับ ไม่มีซื้อหน้าสนาม รอสักพัก ทางจะเข้ สนามแล้ว ให้จอง เข้าได้แบบตรงนั้นเห็นเขากั้น ไม่เป็นไรเราไปจอดตรงนั้นละ มันมีที่จอดแล้ว ตรงนั้นรู้สึกเขาให้เดินเข้าไหม ของ เจ้าหน้าที่นะอันนี้ทางเข้า ขอบคุณครับ นี่เขาแจกด้วย ช็อปคนซื้อเต็มเลยแต่ผมซื้อมาแล้วตอนบอกให้เรามาไวซื้อไว เสื้อไม่เปลี่ยนละช่างมันฟิตเดี๋ยวหาทางแจกเอา ตรงนู้นที่เดินไปไม่เดินละ ยังไม่เข้าสนามนะครับเดินวนๆรอบๆกันอยู่ ตรงนี้ฝั่งทีมเยือนนะน่าจะเป็นตราดแต่ว่าจำไม่ได้ว่าแข่งอะไร คนจอดรถข้างนอกกันเยอะนะเขากลัวออกไม่ได้มั้งหรือว่า อะไรก็ไม่รู้ฝั่งนี้มีของขายครับ ดูของ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะตรงนั้นให้แจกฟรีเหรอเนี่ย เขาน่าจะแจกฟรีหรือเปล่า คนมาต่อแถวเพียบเลย หรือเราเดินไปเอาแก้วดีกว่าไปดูก่อน ไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะครับ กลับกล้องให้ดูก่อนว่าเรา ด้านนอกนะครับของกินขายเยอะอยู่เหมือนกัน ตรงที่อาจอดรถ ตกลงฝั่งทีมเยือนมาเลย ไม่มีแล้ว ไม่เห็นทีมเสื้อทีมอื่นเลย อันนี้ตรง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  เดี๋ยวไปเอาแก้วซื้อน้ำดีกว่า พิซซ่าขายด้วย เอาว่าเดี๋ยวจะรีบไปละ หาที่นั่งก่อน โอ้คนนั่งเราเยอะ อันนี้ตรงสนามบาส แล้วด้านหลังนี่ อ๋อมีเด็กเขาสอนเด็กอยู่ เราไปสนามกีฬาประจำจังหวัดเราดูทรงแล้ว เลือกอยู่นานนะตกลงขึ้นด้านบนก่อนไม่เคยขึ้น เลยมาถ่ายให้ดูก่อนเดี๋ยวจะไปนั่งแล้วครับ ตอนนี้ก็ 17:31 น.แล้ว เดี๋ยวจะเตะแล้วอีกครึ่งชั่วโมง ทีแรกนั่งอยู่ข้างล่างนะครับ เราไปหาที่นั่งอีกแป๊บหนึ่งนะครับ
ความออซึมก็เกิดแล้ว
จะทำมาที่โก